ที่นี่จะมีภูมิปัญญาด้านสมุนไพรเยอะ เอาภูมิความรู้ของสมุนไพรเนี่ยมาต่อยอดโดยการมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สบู่และแชมพู ใช้อัญชันซึ่งปลูกเอง โดยการดูแลของน้องแพทย์แผนไทยนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญร่วมงานมหกรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพร การให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ร่วมชมนิทรรศการจากหลายหน่วยงาน และร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพรโดยผู้เชี่ยวชาญ
เราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสมุนไพรแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานมหกรรมสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2567 ครับ
ร่วมพิธีเปิดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 3-4 สิงหาคมนี้ สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี อย่าลืมมาเจอกันนะครับ